ทำไม Bitcoin ราคาร่วงกว่าครึ่ง โดย Graham Stephan Blue O'Clock Podcast episode ที่ 135 แม้ Bitcoin จะเคยเป็นสินทรัพย์ที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดในช่วงปี 2024 และตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมา แต่สถานการณ์ล่าสุดของ Bitcoin กลับพลิกผันอย่างสิ้นเชิง เพราะราคาของ Bitcoin นั้นดิ่งลงอย่างรวดเร็ว และขณะนี้ก็ลดลงแล้วกว่าครึ่งจากจุดสูงสุดตลอดกาล ทำให้นักลงทุนจำนวนไม่น้อย โดนล้างพอร์ตขาดทุนย่อยยับในชั่วข้ามคืน แม้แต่เจ้าพ่อ Bitcoin อย่าง Michael Saylor เจ้าของบริษัท MicroStrategy ที่ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น Strategy นั้น ถือครอง Bitcoin อยู่ที่ราวๆ 3.4% ของตลาดทั้งหมด ที่มี Bitcoin อยู่ในครอบครองราวๆ 713,502 BTC ก็ยังอยู่ในภาวะขาดทุนมากกว่า 6,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และจากการทรุดตัวของราคา Bitcoin ในครั้งนี้เอง ก็ถึงขั้นมีบางคนเอาบ้านไปจำนอง เพื่อนำเงินมาช้อนซื้อเก็บ Bitcoin หรือที่เรียกกันว่า Buy the Dip กันอีกครั้ง ดังนั้นสถานการณ์ในตอนนี้ทำให้การวิเคราะห์และการทำความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Bitcoin กลายเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง โดย Graham Stephan นั้นเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังในด้านสายการลงทุน ก็ได้มีการวิเคราะห์ทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ การพิจารณาความเป็นไปได้ที่ราคาจะปรับฐานลงได้มากที่สุดแค่ไหน มันจะไปหยุดที่ราคาเท่าไหร่ หรือเหตุใดบางคนถึงเชื่อว่าราคา Bitcoin นั้นมันอาจจะลงไปที่จนไร้ค่าเลยก็เป็นได้ หรือบางคนที่ยังคงเชื่อมั่นใน Bitcoin อยู่ ก็กำลังพิจารณาว่าเมื่อไหร่จึงควรเข้าซื้อตามข้อมูลและสถิติที่ผ่านมาในอดีตของ Bitcoin โดยทาง Graham Stephan บอกว่าการเทขาย Bitcoin ในรอบนี้ไม่ใช่เกิดจากความตื่นตระหนกที่ไร้เหตุผลของนักลงทุนรายย่อยทั่วไป แต่มันเกิดมาจากแรงกดดันบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นแอบแฝงอยู่ และเมื่อเราได้เห็นปัจจัยเหล่านั้นชัดเจนแล้ว เราก็จะเข้าใจว่าทำไมความเคลื่อนไหวในครั้งต่อไปของตลาดจึงมีความสำคัญกว่าครั้งไหนๆที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการเทขาย Bitcoin ในรอบนี้ ในมุมของ Graham Stephan นั้น การดิ่งลงของราคา Bitcoin ในครั้งนี้ เขาอธิบายได้ 5 ปัจจัยหลักๆ ได้แก่ ปัจจัยที่ 1 นักลงทุนต้องการลดความเสี่ยง ในช่วงนี้เหล่าบรรดานักลงทุน พวกเขากำลังลดความเสี่ยง โดยหันหน้าออกจากสินทรัพย์ที่เก็งกำไร ไปถือสินทรัพย์ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นราคาหุ้นในตลาดโดยรวมอยู่ที่ระดับค่อนข้างสูงมาก นอกจากนั้นเขายังคาดว่าอัตราดอกเบี้ยจะทรงตัวในระดับสูงต่อไปอีกหลายเดือน ทำให้ไม่มีเงินไม่มีปัจจัยมาหนุนใหม่สำหรับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงในสภาวะเช่นนี้ นั่นจึงทำให้ Bitcoin จึงกลายเป็นเป้าแรกที่ทำให้ผู้คนตัดสินใจขายออกทันทีเมื่อได้ยินข่าวเสียหายแทนที่จะซื้อเพิ่มขึ้น และเมื่อยิ่งเข้าสู่ช่วงปลายปี นักลงทุนบางส่วนก็เลือกที่จะขายขาดทุน เพื่อนำไปหักลดหย่อนภาษี ซึ่งยิ่งกดดันราคาของ Bitcoin ให้ต่ำลงไปอีก ปัจจัยที่ 2 เงินดอลลาร์แข็งค่า เดิมทีนักลงทุนจำนวนมาก ตัดสินใจซื้อ Bitcoin เพื่อป้องกันการเสื่อมค่าของเงิน fiat หรือเงินกระดาษในภาวะเงินเฟ้อ แต่เมื่อล่าสุดค่าเงินดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่ามากขึ้น ก็ส่งผลให้แรงจูงใจในการถือ Bitcoin ก็ลดลง ส่งผลให้เกิดแรงเทขาย Bitcoin ตามมานั่นเอง ปัจจัยที่ 3 แรงเทขาย ETF Bitcoin ซ้ำเติมตลาด การปรับฐานในครั้งนี้ถูกเร่งให้รุนแรงขึ้น โดยแรงขายในกองทุน ETF ที่อ้างอิงด้วย Bitcoin เมื่อมีการเทขายหน่วยการลงทุนของ ETF Bitcoin เหล่านี้ ผู้จัดการกองทุนก็จำเป็นจะต้องขาย Bitcoin ในคลังสำรองออกมาสู่ตลาด เพื่อรักษาสัดส่วนการถือครองให้สมดุลกับราคาที่ตกลงนั่นเอง ซึ่งการขายดังกล่าว กลายเป็นแรงเทขายเชิงเทคนิคที่ฉุดให้ราคา Bitcoin ตกลงไปอีก และเมื่อราคามันตกลง นักลงทุนก็ยิ่งแห่กันเทขายหน่วย ETF ซ้ำเติมเข้าไปอีก กลายเป็นวังวน Death Spiral ที่ทำให้ราคาของ Bitcoin นั้นดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยที่ 4 ไม่มีข่าวดีใหม่ๆเลย ในปีก่อนๆ ตลาดยังมีปัจจัยบวก และมีความคาดหวังหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดเรื่องทุนสำรอง Bitcoin แห่งชาติ กระแสความหวังเรื่องของ Bitcoin ETF ที่กำลังมาแรง หรือการคาดการณ์ว่าสหรัฐจะพิมพ์เงินกระตุ้นเศรษฐกิจไม่หยุดยั้ง ซึ่งในตอนนั้นราคาของทองคำยังไม่ได้พุ่งแซงหน้า Bitcoin ขนาดนี้ หรือแม้แต่การคาดเดาว่า ราคาของ Bitcoin จะสูงไปถึง 250,000 ดอลลาร์ต่อเหรียญ 500,000 บ้างละ หรือเหรียญละ 1 ล้านดอลลาร์บ้างละ แต่ในปัจจุบันปัจจัยบวกเหล่านี้หายไปเกือบหมด เรื่องเด่นๆของ Bitcoin ก็กลายเป็นข่าวกลางๆ ที่ไม่น่าตื่นเต้นเท่าเดิมอีกแล้ว ส่วนด้านกฎหมายกำกับสินทรัพย์คริปโตที่เคยเป็นความหวัง ก็มีทีท่าชะลอไม่คืบหน้า และยิ่งไปกว่านั้น ยังมีความกังวลว่า หากการเมืองสหรัฐเกิดคลื่นสีฟ้า หรือ Blue Wave ที่เป็นสีของฝั่งพรรคเดโมแครตพรรคตรงกันข้ามกับโดนัลด์ทรัมป์ถ้าเดโมแครตชนะ พวกเขาก็อาจได้เป็นรัฐบาลที่อาจออกกฎเกณฑ์ควบคุม Bitcoin จนส่งผลกดดันให้ราคาของ Bitcoin ร่วงลงไปอีก ปัจจัยที่ 5 ความเชื่อมั่นที่ถดถอย นักลงทุนจำนวนมาก เริ่มหมดศรัทธาว่า Bitcoin จะเป็นตัวป้องกันความเสี่ยงในยามวิกฤตเศรษฐกิจอย่างที่เคยคาดหวังเอาไว้ ตัวอย่างเช่นในปี 2025 ที่ผ่านมา ราคาทองคำปรับขึ้นถึง 10% แต่ในขณะ Bitcoin นั้นกลับลดลง 7% ในช่วงเวลาเดียวกันทำให้มุมมองเริ่มเปลี่ยนว่า Bitcoin อาจเป็นเพียงสินทรัพย์เสี่ยงชนิดหนึ่ง ที่ขึ้นแรงลงแรงเหมือนหุ้นเก็งกำไรมากกว่าที่จะเป็นหลุมหลบภัยที่ปลอดภัยจริงๆ และเมื่อคนเริ่มหมดความเชื่อมั่นใน Bitcoin ก็แห่กันเทขายออก ยิ่งทำให้ราคาของมันตกลงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้คนยิ่งหมดความสนใจ และทยอยเทขายวนไปอย่างนี้แบบไม่รู้จบ และเมื่อเข้าใจทั้ง 5 ปัจจัยเหล่านี้คำถามที่ตามมาก็คือ นี่คือโอกาสทองแบบครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะซื้อเก็บเอาไว้ หรือมันจะเป็นกับดักครั้งใหญ่ที่อาจทำให้ขาดทุนหนักกันแน่ และก่อนที่จะตอบคำถามเหล่านั้น ทาง Graham Stephan เขาก็ได้ชวนให้มาพิจารณาความเสี่ยงของ Bitcoin ผ่านสายตาของนักลงทุนระดับตำนานบางคนซะก่อน มุมมองของนักลงทุนระดับตำนานต่อ Bitcoin หนึ่งในนักลงทุนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกอย่าง Warren Buffett เคยให้ความเห็นไว้อย่างน่าสนใจเกี่ยวกับ Bitcoin ว่า เราไม่สามารถประเมินมูลค่าที่แท้จริงของ Bitcoin ได้เลย เพราะมันไม่ใช่สินทรัพย์ที่สามารถสร้างกระแสรายได้ หรือผลผลิตใดๆออกมาได้ด้วยตัวมันเอง การซื้อ Bitcoin จึงเป็นแค่การหวังว่าจะมีคนถัดไป ยอมจ่ายแพงกว่าให้ก็เท่านั้นเอง และด้วยเหตุนี้ Warren Buffett จึงมอง Bitcoin เปรียบเสมือนชิปเอาไว้สำหรับการเล่นพนัน แถมยังพูดทีเล่นทีจริงด้วยว่า ต่อให้เอา Bitcoin ทั้งโลกมาขายให้เขาในราคา 25 ดอลลาร์ เขาก็จะไม่ซื้อมัน โดย Warren Buffett ได้ขยายความว่า หากสินทรัพย์ใดจะมีมูลค่าในตัวมันเอง สินทรัพย์นั้นจะต้องส่งมอบอะไรบางอย่างให้กับคนอื่นได้ เช่น กิจการที่สร้างผลกำไร อสังหาริมทรัพย์ที่สามารถปล่อยเช่าได้ เป็นต้น ซึ่งเงินตราที่คนยอมรับ ก็มีเพียงสกุลเงินหลักที่ออกโดยรัฐบาลเท่านั้น อย่างเช่นเงินดอลลาร์สหรัฐ โดย Warren Buffett เขาเปรียบเปรยว่า ต่อให้เขาจะลองสร้าง Buffett Coin ขึ้นมาเอง ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่รัฐบาลสหรัฐ จะยอมให้ Buffett Coin มาแทนที่เงินดอลลาร์ของพวกเขาอยู่ดี ซึ่งมุมมองของ Warren Buffett ก็น่าสนใจ แต่มาดูชาลีมังเกอร์ หุ้นส่วนคู่ใจผู้ล่วงลับของ Warren Buffett เขากลับแสดงความรังเกียจต่อ Bitcoin ยิ่งกว่าเดิมหลายเท่า โดยชาลีมังเกอร์เคยโจมตีคริปโตอย่างรุนแรง และเรียกมันว่ายาเบื่อหนู ที่สักวันมูลค่ามันจะเหลือศูนย์ และบอกว่าการเล่น Bitcoin เป็นเรื่องที่โง่เง่าบ้าบอสิ้นดี พร้อมตบท้ายด้วยว่า ใครก็ตามที่เห็นต่างกับเขาในเรื่องนี้ก็เป็นคนโง่กันทั้งนั้นแหละ แม่แรงได้ใจจริงๆ ซึ่งคำพูดเหล่านี้มันสะท้อนถึงทัศนคติด้านลบแบบสุดขั้วที่ชาลีมังเกอร์มีต่อสินทรัพย์ดิจิตอลเหล่านี้ แต่อย่างไรก็ดีในขณะที่หลายคนเกลียดชังคริปโตอย่างออกหน้าออกตา ก็มีบุคคลบางกลุ่มที่เริ่มเปลี่ยนท่าที มอง Bitcoin ในแง่บวกมากยิ่งขึ้น เช่น เจมี่ ไดมอนด์ CEO ของ JP Morgan Chase เคยประกาศว่า Bitcoin นั้นไร้ค่า และเป็นเครื่องมือของอาชญากร แต่ล่าสุด ธนาคารของเขากลับระบุว่า Bitcoin นั้นมีเสน่ห์ในระยะยาวยิ่งกว่าทองคำซะอีก ทางเรดาริโอ มหาเศรษฐีนักบริหารกองทุน Hedge Fund เคยเรียก Bitcoin ว่าเป็นฟองสบู่ แต่ตอนนี้กลับยอมรับว่ามันคือสุดยอดนวัตกรรมทางการเงินอย่างหนึ่งเลย หรืออย่าง Larry Fink CEO ของ BlackRock ก่อนหน้านี้เคยมองว่า Bitcoin นั้นเป็นดัชนีวัดการฟอกเงิน แต่ล่าสุดเขากลับยอมรับแล้วว่า Bitcoin เป็นเครื่องมือการเงินที่ถูกต้องตามกฎหมาย และมีศักยภาพที่จะเติบโตแซงหน้าอินเทอร์เน็ตซะด้วยซ้ำ และนอกจากนั้นก็ยังมีนักวิเคราะห์และนักลงทุนบางราย ได้ออกมาทำนายราคาของอนาคตของ Bitcoin กันอย่างน่าตกใจ ตัวอย่างเช่นอย่างเคที่วูดผู้จัดการกองทุน ARK Invest ยังคงเชื่อมั่นอย่างยิ่ง และได้เพิ่มการลงทุนใน Bitcoin ของเธอมากยิ่งขึ้น เจ้าพ่อ Bitcoin อย่าง Michael Saylor ก็ยังยืนกรานความคิดเดิมว่า สักวันหนึ่ง ราคา Bitcoin นั้นจะพุ่งสูงถึง 10 ล้านดอลลาร์ต่อเหรียญเลย หรืออย่างโรเบิร์ต คิโยสกิ นักเขียนชื่อดังเจ้าของผลงานอย่าง Rich Dad Poor Dad พ่อรวยสอนลูก ก็เผยว่าตนเองนั้นถือเงินสดเตรียมเอาไว้ พร้อมที่จะซื้อบิตคอยน์เพิ่มทันทีเมื่อเห็นโอกาส แต่อย่างไรก็ตามทาง Graham Stephan เตือนว่า การดิ่งลงของราคาบิตคอยน์ในครั้งนี้ อาจไม่ใช่แค่การปรับฐานธรรมดา แต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของขาลงที่ใหญ่และยาวนานกว่าที่คาดก็เป็นได้ โดยนักวิเคราะห์บางราย คาดการณ์ว่า ราคาของ Bitcoin นั้นอาจร่วงลงไปลึกถึงระดับ 38,000 ดอลลาร์ต่อ 1 เหรียญ BTC ซึ่งในอดีต ราคา Bitcoin ก็เคยร่วงหนัก 75-90% มาแล้ว แต่ในขณะที่บางกระแสก็เชื่อว่า ราคาของ Bitcoin นั้นอาจจะดีดกลับไปที่ 50,000 ดอลลาร์ต่อ 1 เหรียญ BTC ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่า ขณะนี้เต็มไปด้วยมุมมองที่แตกต่างอย่างสุดขั้ว ทั้งฝั่งที่กลัวจะลงหนักกว่าเดิม และฝั่งที่ยังเชื่อมั่นว่า ราคา Bitcoin นั้นจะฟื้นแรงกลับคืนมาได้ ทีนี้มาดูวัฏจักรของ Bitcoin บทเรียนจากอดีตสู่ปัจจุบัน โดย Graham Stephan เริ่มต้นส่วนนี้ด้วยการชวนมองภาพใหญ่ในระยะ 5 ปีที่ผ่านมา แม้ Bitcoin จะผ่านการเทขายอย่างรุนแรงแบบไม่คาดฝันมาหลายครั้ง แต่ราคาของมันโดยรวมก็ยังคงเพิ่มขึ้น 67% ในช่วง 5 ปีให้หลัง และหากนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 คือช่วงวิกฤตโควิด -19 ราคาของ Bitcoin ก็ยังเพิ่มขึ้นมากกว่า 500% เลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตาม Graham Stephan เตือนว่า เราต้องไม่ลืมว่า Bitcoin เป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงและผันผวนมาก เงินลงทุนเกือบทั้งหมดของเราสามารถหายวับภายในเวลาไม่กี่ปี หรือไม่กี่นาที มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เมื่อพูดถึงในตลาดของ Bitcoin อะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่างในปี 2011 ราคาของ Bitcoin ร่วงลงกว่า 99% หลังเกิดเหตุ Mt. Gox ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายคริปโตเจ้าใหญ่ของยุคนั้นถูกแฮ็ก สิงหาคมปี 2012 ราคาร่วงลงกว่า 56% เมษายน 2013 ร่วงลง 83% ปี 2018 ร่วงลง 83% มีนาคม 2020 ราคาร่วงลง 50% 2021 ก็ร่วงลง 50% และปี 2022 ราคาก็เคยร่วงลงกว่า 74% จะเห็นได้ว่ามันกลายเป็นเรื่องปกติของบิตคอยน์ไปแล้ว ที่ราคาจะพุ่งขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่อย่างรวดเร็ว จนทุกคนกลัวตกรถ รีบแห่ซื้อ เพราะคิดว่าต้องรวยทันที แล้วจากนั้นก็ทรุดฮวบราวๆ 80% ทำให้นักลงทุนจำนวนมากสูญเงินก้อนโต และแน่นอนว่าผลงานในอดีตของ Bitcoin ที่แม้จะสามารถฟื้นกลับไปทำจุดสูงสุดใหม่ได้ แต่มันก็ไม่ได้การันตีว่ารอบนี้จะเหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่งมันก็มีโอกาสที่ครั้งนี้จะแตกต่างออกไปก็เป็นได้ ซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัวของ Graham Stephan เอง เขาก็เล่าว่าตลอดเส้นทางที่ผ่านมา เขาเห็นวัฏจักรของ Bitcoin ซ้ำรอยเดิมมาตลอดหลายต่อหลายครั้ง ทั้งนี้พฤติกรรมในลักษณะของวัฏจักร 4 ปี หรือ 4 Year Cycle ของ Bitcoin มันทำให้มองเห็นได้ชัดว่าในช่วง 15 ปีที่ผ่านมา วัฏจักรของมันจะเริ่มจากช่วงสะสมซื้อของถูก accumulation แล้วก็ต่อด้วยราคา มันจะค่อยๆไต่สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เกิดภาวะฟองสบู่ ราคาพุ่งทะยานแบบพาราโบลา และสุดท้าย ราคาของมันก็จะทรุดลงกว่า 80% แล้วทุกอย่างก็วนกลับเข้าสู่จุดเริ่มต้นใหม่ของรอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกๆ 4 ปี กลยุทธ์การลงทุนและมุมมองส่วนตัวของ Graham Stephan เป็นกรณีศึกษาเท่านั้นนะครับ และเพื่อเตรียมรับมือกับความผันผวนที่เกิดขึ้น ทาง Graham Stephan ได้แบ่งปันแนวทาง และปรัชญาในการลงทุนของเขาเอง พร้อมทั้งไขข้อข้องใจในหลายประเด็นที่หลายคนกังวลอยู่ ก่อนอื่น ทาง Graham Stephan เขาอยากชี้แจงว่า ข่าวลือเรื่องของ Michael Saylor และบริษัท Strategy นั้น มีคนกังวลว่าการขาดทุนของพวกเขาในครั้งนี้ อาจหนักจนโดนบังคับขายบิตคอยน์จนตลาดพังพินาศ โดย Graham Stephan ยืนยันว่า Michael Saylor เขาไม่มีทางโดนบังคับขายสินทรัพย์โดยอัตโนมัติ อย่างที่หลายคนกังวลกัน เพราะปัจจุบันบริษัท Strategy ของ Michael Saylor ได้ถือครอง Bitcoin อยู่ราวๆ 3.4% ของตลาดที่มีมากกว่า 700,000 BTC ซึ่งเป็นจำนวนมหาศาล แน่นอนว่าหากเขาถูก force sell ขายเหรียญทั้งหมดออกมาตอนนี้ ย่อมกระทบต่อตลาดอย่างรุนแรงอย่างแน่นอน แต่โมเดลการเงินที่ Michael Saylor ใช้นั้นไม่ได้เสี่ยงถึงขนาดนั้น มันเกิดขึ้นได้ยากมากที่เขาจะโดนบังคับขาย โดน Margin Call เพราะวิธีหาเงินของบริษัทของเขานั้น ไม่ใช่การยืมเงินแบบที่ ถ้าของมีราคาตกลงจะต้องรีบขายทิ้งทันที อธิบายแบบง่ายๆก็คือ มีคนให้ Michael Saylor ยืมเงินไปซื้อบิตคอยน์และบอกเขาว่าไม่ต้องรีบคืนตอนนี้ก็ได้ ค่อยคืนในอีกหลายปีข้างหน้า และตอนถึงเวลาคืนเงิน คนที่ให้ยืมนั้นก็สามารถเลือกได้เองว่า จะเอาเงินสดหรือขอเป็นหุ้นของบริษัท Strategy แทน และด้วยเหตุผลนี้นี่เอง ต่อให้ราคาบิตคอยน์ตกแรงแค่ไหน ก็ไม่มีใครมาบังคับให้ Michael Saylor ต้องขายบิตคอยน์ทิ้งทั้งหมดทันที เหมือนกรณีล้างพอร์ตแบบทั่วไป ซึ่งความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของเรื่องนี้ พูดให้เข้าใจง่ายก็คือ ถ้าราคาของบิตคอยน์ไม่ขึ้นเลยเป็นเวลานานๆ บริษัท Strategy ของ Michael Saylor ก็อาจไม่มีเงินสดมากพอ และเมื่อถึงเวลาที่จะต้องคืนเงินให้กับคนที่ให้ยืม บริษัทก็ต้องหาเงินมาใช้หนี้ โดยบริษัทอาจจะต้องขายบิตคอยน์ส่วนหนึ่ง เพื่อเอาเงินสดมาใช้ แต่ Graham Stephan ก็บอกว่านี่เป็นทางเลือกสุดท้ายจริงๆ และแทบไม่มีทางเกิดขึ้น ถ้าสถานการณ์ยังคงปกติอยู่ ประเด็นต่อมาทาง Graham Stephan เขากล่าวถึงความกังวลเรื่องควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่บางคนกลัวว่ามันอาจจะทรงพลังมากพอที่จะเจาะระบบเข้ารหัสของบิตคอยน์ได้ จนทำให้เครือข่ายล่มสลาย ซึ่งเขาให้ความเห็นว่า ณ ปัจจุบันควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่สามารถเป็นภัยคุกคามต่อบิตคอยน์ในลักษณะนี้นั้น ยังไม่มีอยู่จริง และถึงเทคโนโลยีจะพัฒนาก้าวหน้าขึ้นมาในอนาคต Bitcoin ก็สามารถอัปเกรดโปรโตคอลให้สามารถต้านทานควอนตัมคอมพิวเตอร์ได้ หากจำเป็น ดังนั้นเรื่องนี้จึงยังไม่ใช่สิ่งที่ต้องกังวลในระยะอันใกล้นี้ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนส่วนตัวของ Graham Stephan เขาระบุเอาไว้ว่า ส่วนตัวแล้วนั้นเขายินดีถือ Bitcoin ผ่านกองทุน ETF ในสัดส่วนราวๆ 5-10% ของพอร์ตการลงทุน โดยใช้เงินที่ตนเองนั้นไม่จำเป็นจะต้องใช้ เป็นเงินเย็นและยอมรับความเสี่ยงได้ แม้ราคาของ Bitcoin มันจะตกลงไป 80% ก็ตามที โดยเขากล่าวว่าถ้า Bitcoin ลงหนักขนาดนั้น เขาก็คงรู้สึกแย่ แต่เขาก็ปฏิบัติกับ Bitcoin เหมือนการลงทุนอื่นๆ ก็คือการทยอยซื้อแบบเฉลี่ยต้นทุน หรือการทำ DCA อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าราคาจะขึ้นหรือจะลง ก็ซื้อเก็บต่อไป และถ้าอนาคตมันราคาสูงขึ้น ถือว่าได้กำไร ซึ่งเขาใช้แนวทางนี้มาตั้งแต่ปี 2017 และไม่ปล่อยให้ความผันผวนในช่วงระยะเวลาสั้นๆ มาทำให้ตื่นตระหนกขายทิ้งแต่อย่างใด โดย Graham Stephan ตั้งข้อสังเกตว่าที่ผ่านมา Bitcoin มักทำได้ไม่ดีนักในช่วงที่ตลาดการเงินโลกโดยรวมตกต่ำลง หรือเศรษฐกิจมีความเสี่ยงชะลอตัว ดังนั้นเขาจึงไม่คิดว่า Bitcoin จะเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยแบบทองคำที่ราคาจะขึ้นสวนทางเวลามีวิกฤต แต่ในขณะเดียวกันเขาพบว่าเมื่อใดก็ตามที่คนส่วนใหญ่หมดหวังกับ Bitcoin และคิดว่าครั้งนี้มันคงไม่ฟื้นแล้ว ช่วงเวลานั้นนั่นแหละ กลับเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจในการเข้าซื้อสะสมเพิ่มขึ้น โดยอ้างอิงจากประวัติของ Bitcoin ที่ผ่านมาในอดีต โดยเขาเล่าว่าจากการที่สังเกตมา นักลงทุนกลุ่มเดียวที่ทำกำไรจาก Bitcoin ได้อย่างสม่ำเสมอ ก็คือกลุ่มที่ซื้อสะสมในระยะยาว โดยไม่ใส่ใจกับความผันผวนในระยะสั้น พวกเขาเก็บรักษา Bitcoin เอาไว้นอกกระดานเทรด และไม่เก็บไว้ใน Exchange ที่เสี่ยงต่อการโดนแฮ็กหรืออายัด และถือครองผ่านตลาดขาลงอันยาวนานได้ โดยทยอยขายทำกำไรเล็กน้อยตามความจำเป็น ซึ่งกลยุทธ์นี้อาจฟังดูธรรมดาและน่าเบื่อ แต่เห็นผลได้จริง คนกลุ่มนี้ไม่เทหมดหน้าตัก ไม่เล่นพนันด้วยเงินที่ตัวเองจะเดือดร้อนหากเสียไป และไม่ให้อารมณ์ความโลภและความกลัวมาครอบงำ พวกเขาแค่ซื้อเพิ่มเมื่อมีโอกาส และถือไปเรื่อยๆก็เท่านั้นเอง ด้วยแนวคิดนี้ Graham Stephan จึงลงทุนเพียงเล็กน้อยใน Bitcoin ETF โดยวางใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า วันข้างหน้า ราคาของ Bitcoin อาจจะขึ้นไปเป็นล้านดอลลาร์ต่อเหรียญ หรืออาจจะเหลือแค่1ดอลลาร์ก็ได้ ซึ่งไม่ว่าจะเกิดแบบไหน เขาก็รับได้ทั้งนั้น เพราะวิธีนี้ทำให้เขาได้ประโยชน์2ต่อก็คือ อย่างแรก ถ้าราคามันพุ่งขึ้น เขาก็ได้กำไรมหาศาล แต่ถ้าทุกอย่างล่มสลายลง เขาก็ขาดทุนจำกัดอยู่แค่วงเงินส่วนน้อย ที่คิดเป็นเพียง 5-10% ของพอร์ตการลงทุนทั้งหมด โดย Graham Stephan ฝากข้อคิดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า อย่าซื้อบิตคอยน์เพียงเพราะกระแส และอย่าขายเพราะความกลัว เพราะทุกครั้งที่ตัวของเขาเอง รู้สึกตื่นเต้นกลัวพลาดโอกาส และคิดว่า โอ้โห ราคามันพุ่งแรงมาก คราวนี้ฉันต้องรีบซื้อมันแล้วมั้งเนี่ย เขาพบว่าช่วงเวลาแบบนั้นมักเป็นช่วงที่ไม่ควรเข้าซื้ออย่างยิ่ง แต่ในทางกลับกันทุกครั้งที่เขารู้สึกหวาดวิตกสุดๆ โดยเขาคิดว่าเราควรรีบขายตอนนี้ซะเลยดีไหมเนี่ย มันคงจะร่วงหนักต่อ และครั้งนี้ก็คงจะไปไม่รอดจริงๆ ซึ่งปรากฏว่าถ้าเขารู้สึกแบบนี้ ช่วงเวลานี้นี่แหละ มักจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการซื้อเพิ่มขึ้น เพราะหลังจากนั้น ราคาของบิตคอยน์จะหยุดตกลง และฟื้นตัวในที่สุด ซึ่งตลอด 10 ปีที่ผ่านมาที่เขาคลุกคลีกับตลาดของบิตคอยน์เขามักจะได้ยินคำพูดที่ว่า คราวนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ซึ่งคำพูดเหล่านี้ก็จะมาทุกครั้งที่บิตคอยน์ตกลงอย่างหนัก ซึ่งมันก็จริงอยู่ที่ว่าทุกความพังทลายแต่ละครั้งของ Bitcoin ล้วนมีเหตุผลเฉพาะตัวไม่ซ้ำกัน ไม่มีวิกฤตครั้งไหนที่เหมือนกันเป๊ะๆ แต่จนถึงตอนนี้เราก็ยังเห็นวัฏจักรแบบเดิมๆเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเมื่อราคาของ Bitcoin ตกหนัก มันก็มักจะตามมาด้วยข่าวร้ายๆสารพัดและบรรยากาศที่สิ้นหวัง และช่วงนี้ราคาของ Bitcoin ก็จะนิ่งเฉยไม่ไปไหนเป็นเวลานาน หลังจากที่มันตกลงมากกว่า 80% จากนั้นจู่ๆก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นที่จุดประกายให้มันกลับมาเป็นขาขึ้นใหม่อีกครั้ง วนไปเช่นนี้เป็นวงจรของมันเอง และแน่นอนว่าไม่มีอะไรรับประกันได้ว่า อนาคตมันจะเป็นเหมือนอดีตทุกครั้ง แต่ในโลกของความเป็นจริงของการลงทุน คุณจะไม่มีวันได้รับรางวัลก้อนใหญ่จากการลงทุน โดยปราศจากความผันผวนอย่างมหาศาล โอกาสที่คุณจะทำกำไรได้อย่างมหาศาลนั้น มันก็มาคู่กับโอกาสที่จะขาดทุนหนักพอๆกัน ซึ่งนี่คือข้อแลกเปลี่ยนที่นักลงทุนใน Bitcoin จะต้องยอมรับและเข้าใจมัน เพราะเราประเมินมูลค่าที่แท้จริงของมันแทบไม่ได้เลย มันไม่ได้สร้างกระแสเงินสดใดๆได้ และก็ไม่มีอะไรรับรองว่าวัฏจักร 4 Year Cycle มันจะเป็นเหมือนที่เราเคยเห็นมา เพราะอนาคตของ Bitcoin มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง ทั้งการถูกนำไปใช้จริงในวงกว้าง ทั้งต้องได้รับการสนับสนุน หรือมีการควบคุมโดยภาครัฐ เกิดความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ทำให้มันยังคงมีบทบาทสำคัญอยู่ และการที่มันจะปรับตัวเข้ากับระบบการเงินกระแสหลักที่ยังคงพัฒนาเปลี่ยนแปลงต่อไปได้หรือไม่ ดังนั้นหากคุณจะลงทุนใน Bitcoin แนวทางที่ Graham Stephan มองว่าสมเหตุสมผลก็คือ อย่างแรกให้ทำการจัดสรรเงินลงทุนในสัดส่วนที่เล็กน้อย จนความผันผวนใดๆจะไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของคุณ อย่างที่2ให้ทำใจไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่า หากราคาดิ่งลงหนัก มันอาจกินเวลาหลายปี และมันจะเป็นช่วงเวลาที่ชวนให้อึดอัดใจอย่างยิ่ง และอย่างที่ 3 จงอย่าฝากความหวังให้ Bitcoin ทำหน้าที่ในสิ่งที่มันยังไม่เคยพิสูจน์ตัวเองได้ เช่น คิดว่า Bitcoin นั้น มันจะปกป้องความเสี่ยงในช่วงเศรษฐกิจถดถอยได้ ทั้งๆที่ยังไม่มีหลักฐานมารองรับ ซึ่ง Bitcoin นั้นถือได้ว่าเป็นสินทรัพย์ประเภทเติบโตสูง แต่มันไม่ใช่ทางลัดสู่ความร่ำรวย และมันไม่สามารถทดแทนการลงทุนในระยะยาวในสินทรัพย์ดั้งเดิมได้ อีกทั้งมันไม่ใช่สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวของเรา สุดท้าย ทาง Graham Stephan สรุปหลักการของเขาเอาไว้ว่า วินัยในการลงทุนสำคัญยิ่งกว่าความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมในสินทรัพย์นั้นๆ การกำหนดขนาดเงินลงทุนที่เหมาะสมสำคัญกว่าการตั้งเป้าราคาสูงๆในใจ และความสม่ำเสมอในการลงทุนสำคัญกว่าการพยายามจับจังหวะตลาด ซึ่งหากยึดหลักการเหล่านี้แล้วผลลัพธ์มันออกมาดี มันก็เป็นผลมาจากความอดทนของคุณ จะต้องได้รับผลตอบรับที่ดีงาม แต่หากผลลัพธ์ไม่เป็นดังที่คาดหวัง คุณก็ยังคงจำกัดความเสี่ยงการขาดทุนของตนเองเอาไว้ได้ โดยเขายอมรับว่า แนวทางนี้อาจไม่เร้าใจ หรือหวือหวาเหมือนกับการพนันหรือการเสี่ยงโชค แต่เขาก็เชื่อว่าวิธีเหล่านี้จะทำให้นักลงทุนสามารถอยู่รอดในเกมการเงินได้นานพอ จนการลงทุนของตนเองนั้นมีโอกาสงอกเงย และคุ้มค่าในที่สุด และหากคุณต้องการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ Blue O'Clock ก็ได้เปิด Membership Level 2 ที่ชื่อว่า Educator เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพัฒนาตนเอง และได้ความรู้ใหม่ๆ ใน Exclusive Content สามารถคลิกปุ่มจอยเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ